สวัสดีจ้า สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ channel อ้อ Easy Crochet นะจ๊ะ สำหรับแพทเทิร์นลายต่อไปที่พี่อ้อจะสาธิตให้พี่ๆน้องๆทุกท่านได้รับชมกันนะจ๊ะ ลายนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแบบซึ่งไม่ยากนะ พี่ๆน้องๆมือใหม่ๆทุกๆท่านก็สามารถถักตามได้ และที่สำคัญนะจ๊ะ คลิปนี้เป็นคลิปตัดต่อนะ พี่ๆน้องๆท่านใดที่ดูไม่ทันก็กดหยุดก่อน แล้วก็กดย้อนกลับมาดูใหม่ได้นะ ลักษณะของลายด้านหน้าและด้านหลังก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะ เหมือนกันนะจ๊ะ ลองนำไปปรับใช้กันดูนะ ลายนี้ถักไม่ยากแล้วก็ใช้เวลาถักไม่นาน สำหรับอุปกรณ์ที่พี่อ้อใช้ในการสาธิตคลิปนี้นะจ๊ะ พี่อ้อใช้ไหม Summer Soft นะจ๊ะ ขนาดเส้น 18 เป็นอะคริลิก 100% นะ ส่วนเข็มโครเชต์พี่อ้อเลือกใช้ 0.90 มิล ทั้งไหมและเข็มโครเชต์ก็ขึ้นอยู่กับลักษณะงานของพี่ๆน้องๆเองนะ ลองปรับใช้ให้เหมาะสมนะจ๊ะ สำหรับพี่ๆน้องๆท่านใหม่ๆหลายๆท่านที่เพิ่งเข้ามารับชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะจ๊ะ หลังจากชมคลิปนี้จบแล้วเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะ รบกวนช่วยกดติดตาม กดไลค์แล้วก็กดแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนๆเราด้วยนะจ๊ะ ที่สำคัญนะจ๊ะ อย่าลืมกดติดตามแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะ เวลาพี่อ้อลงคลิปใหม่ๆ เดี๋ยวพวกเราจะได้เห็นคลิปใหม่ๆพร้อมๆกันนะจ๊ะ พร้อมกันแล้วไปลงมือถักกันเลยจ้า ในการสาธิตคลิปนี้นะจ๊ะ พี่อ้อจะสาธิต 3 ช่วงลายนะ 1 2 3 แล้วก็จะถักตรงขึ้นไป ถักวนไปวนกลับแบบนี้นะจ๊ะ ลายนี้ไม่ยากนะ ลองถักกันดูนะจ๊ะ โดยในช่วงแรกพี่อ้อก็จะขึ้นด้วยโซ่ประมาณ 40 โซ่นะ หลังจากนั้นพี่อ้อก็จะถักด้วย double crochet เป็นแถวแรก แล้วก็จะเริ่มถักลายขึ้นไป เดี๋ยวเราไปลงมือถักกันเลยนะ พี่อ้อจะเริ่มต้นด้วยการถักโซ่นะ ทั้งหมด 40 หลัก ได้จำนวนโซ่ตามที่เราต้องการแล้วนะจ๊ะ เรามาขึ้นแถวแรกกันนะ โซ่4 double crochet ลงในโซ่หลักที่4หลักต่อไปก็ถัก double crochet ในแถวแรกนี้ พี่อ้อจะถัก double crochet รวมทั้งหมด38หลักด้วยกันนะ พี่อ้อถักแถวแรกมาครบ38หลักแล้วนะ แถวต่อไป โซ่1พลิกกลับมา ถัก single crochet ลงในโซ่หลักแรก ต่อด้วยโซ่5นับข้ามมาหลักที่6ถัก double crochet ลงในโซ่หลักที่6 3ครั้ง โซ่5นับข้ามมาหลักที่6 1 2 3 4 5 6ถัก single crochet ลงไป1ครั้ง ต่อด้วยโซ่5นับข้ามมาหลักที่6ถัก double crochet ลงในหลักที่6 3ครั้ง โซ่5นับข้ามมาหลักที่6ถัก single crochet ลงไป1ครั้ง ตามด้วยโซ่5นับโซ่ข้ามมาหลักที่6นะจ๊ะ ถัก double crochet ลงไป3ครั้ง โซ่5หลักที่6เราก็จะถัก single crochet ลงไป พี่อ้อถัก single crochet ลงไป2ครั้งนะ ก็จะได้ลักษณะนี้นะจ๊ะ แถวต่อไป โซ่6พลิกกลับมา ถัก double crochet ลงในหลักแรก3ครั้ง หลักที่2 1ครั้ง หลักที่3ถัก double crochet ลงอีก3ครั้งในหลักเดียวกันนะ เราก็จะได้ทั้งหมด7หลักด้วยกันนะจ๊ะ ต่อด้วยโซ่3ถัก double crochet 1ครั้งลงในหลักนี้นะ ต่อด้วยโซ่3ถัก double crochet 3ครั้งลงในหลักแรก อีก1ครั้งลงในหลักถัดไป ส่วนหลักที่3เราก็จะถัก double crochet ลงไปในหลักเดียวกัน3ครั้ง โซ่3 double crochet 1ครั้ง โซ่3ตรงนี้เราจะถัก double crochet รวมทั้งหมด7หลักนะจ๊ะ โดยเราจะถัก3ครั้งในหลักแรก1ครั้งในหลักที่2แล้วก็อีก3ครั้งในหลักที่3สำหรับแถวนี้นะจ๊ะ พี่อ้อจะจบด้วยโซ่3 แล้วก็ถักด้วย double crochet 1ครั้งลงในหลักสุดท้ายนะ จะได้ลักษณะนี้นะจ๊ะ แถวต่อไปโซ่5พลิกกลับมา สำหรับแถวนี้เราจะถัก double crochet รวมทั้งหมด 11 หลักด้วยกัน โดยเราจะถัก double crochet 3ครั้งลงในหลักแรก ต่อด้วย double crochet อีก5หลัก ส่วนหลักสุดท้ายเราก็จะถัก double crochet 3ครั้งลงในหลักเดียวกัน เราก็จะได้รวมทั้งหมด 11 หลักด้วยกันนะจ๊ะ คั่นด้วยโซ่1เราก็จะถัก double crochet 11 หลัก เหมือนลายแรกที่เราถักนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวพี่อ้อถักให้ดูอีกหนึ่งครั้งนะ double crochet 3ครั้งลงในหลักแรกนะ ต่อด้วย double crochet อีก5หลัก ส่วนหลักสุดท้ายเราจะถัก double crochet 3ครั้งลงในหลักเดียวกัน คั่นด้วยโซ่1เราก็จะได้ออกมา2ลายแบบนี้นะ อีกหนึ่งลายถักเหมือนเดิมนะจ๊ะ double crochet 3ครั้งลงในหลักแรก ต่อด้วย double crochet อีก5หลัก ส่วนหลักสุดท้ายเราจะถัก double crochet 3ครั้งลงในหลักเดียวกัน เราจะได้ลายออกมาลักษณะนี้นะจ๊ะ สำหรับแถวนี้นะจ๊ะ พี่อ้อก็จะจบด้วยโซ่1นับข้ามมา1 2 3หลักที่3เราจะถัก double crochet ลงไป1ครั้งก็จะได้ลายออกมาลักษณะนี้ แถวต่อไปนะจ๊ะ โซ่3ถัก double crochet 1ครั้ง ต่อด้วยโซ่5นับโซ่มาหลักที่6ถัก single crochet 1หลักแบบนี้นะจ๊ะ แล้วก็โซ่5ในช่องนี้เราจะถัก double crochet ลงไป3ครั้ง ต่อด้วยโซ่5นับโซ่มาหลักที่6ถัก single crochet ลงไป1หลักแบบนี้นะจ๊ะ ที่เหลือเราก็ลองถักต่อกันดูนะ ข้ามมา1โซ่นะ ถัก double crochet ลงไป2ครั้งในหลักเดียวกัน แถวนี้เราจะได้ลายออกมาลักษณะนี้นะจ๊ะ แถวต่อไปนะจ๊ะ โซ่3ในโซ่หลักที่2หลักนี้นะ จะถัก double crochet 3ครั้งลงในหลักเดียวกัน ขั้นด้วยโซ่3ถัก double crochet 1ครั้งในหลักนี้นะ โซ่3ใน3หลักนี้เราจะถัก double crochet รวมทั้งหมด7หลักด้วยกัน โดยในหลักแรกเราจะถัก double crochet 3ครั้งลงในหลักเดียวกัน อีก1หลัก ส่วนหลักสุดท้ายหลักที่3นี้เราก็จะถัก double crochet 3ครั้งลงในหลักเดียวกัน เราก็จะได้ double crochet รวมทั้งหมด7หลักด้วยกัน ต่อด้วยโซ่3เราก็จะถักเหมือนเดิมนะ ถักวนไปแบบนี้นะจ๊ะ จนจบแถวนะสำหรับแถวนี้นะจ๊ะ เราจะจบด้วย double crochet ทั้งหมด4หลัก โดยในหลักแรกนี้เราก็จะถัก double crochet ลงไป3ครั้งในหลักเดียวกัน อีก1หลักในโซ่หลักสุดท้าย แถวนี้เราจะได้ลักษณะนี้นะ แถวถัดไปโซ่3 แถวนี้เราจะถัก double crochet รวมทั้งหลักที่เราขึ้นต้นด้วยเป็น6หลักด้วยกันนะจ๊ะ โดยเราจะถัก ลงมาที่โซ่หลักแรก1ครั้ง 2 หลักนี้เราจะถัก double crochet ทั้งหมด3ครั้งลงในหลักเดียวกัน เราจะได้รวมทั้งหมด เป็น6หลักด้วยกันนะจ๊ะ คั่นด้วยโซ่1ต่อด้วย double crochet รวมทั้งหมด11หลัก หลักแรกถัก double crochet ลงไป3ครั้งในหลักเดียวกัน ต่ออีก5หลัก ในโซ่หลักสุดท้ายเราก็จะถัก double crochet 3ครั้งลงในหลักเดียวกัน ทำให้เราได้ double crochet รวมทั้งหมดในแถวนี้นะ เฉพาะลายนี้ก็คือ11หลักด้วยกัน เราก็จะถักลักษณะเดียวกันไปจนจบแถวนะ โซ่1ต่อด้วย double crochet 3ครั้ง ในหลักเดียวกัน ถักต่ออีก5หลัก แล้วก็ double crochet 3ครั้งลงในหลักสุดท้าย คั่นด้วยโซ่1ในหลักนี้ double crochet 3ครั้งลงในหลักเดียวกัน ต่อด้วย double crochet อีก3หลัก เราก็จะได้ double crochet รวมทั้งหมด6หลัก แบบนี้นะจ๊ะ ช่วงขึ้นต้นแถวแล้วก็จบแถวเราจะได้เท่ากันนะก็คือ6หลักลักษณะลายก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะจ๊ะ แถวต่อไปซึ่งพี่อ้อจะสาธิตอีกแค่แถวเดียวนะโซ่1พลิกกลับมา ถัก single crochet ลงในหลักแรก แถวนี้แถวที่จะถักต่อไปนี้ก็จะเป็นแถวเดียวกับแถวนี้นะจ๊ะซึ่งเป็นแถวที่2ที่เราเริ่มขึ้นตัวลายนะ โซ่5 double crochet 3ครั้ง โซ่5โซ่5แล้วนะจ๊ะ แบบนี้นะจ๊ะ ต่อด้วยโซ่5ถัก double crochet 3ครั้ง โซ่5ลายก็จะซ้ำนะจ๊ะ หลักที่6นะ 1 2 3 4 5 double crochet 3ครั้ง โซ่5โซ่5แล้วนะจ๊ะ single crochet 2ครั้ง ลงในหลักเดียวกันแบบนี้นะ เราก็จะจบแถวนี้แบบนี้นะจ๊ะ ถ้าเราจะขึ้นแถวถัดไปนะ เราก็จะถักโซ่6แล้วก็พลิกกลับมา ถัก double crochet ลงไป หลักนี้นะจ๊ะ รวมทั้งหมด7ครั้ง ซึ่งจะเป็นแถวเดียวกับแถวนี้นะสำหรับต้นแบบนะจ๊ะ ที่พี่อ้อนำมาเป็นตัวอย่างในการสาธิตในครั้งนี้ พี่อ้อก็จะถักลายมาประมาณนี้นะ ลักษณะของลายเราก็จะเห็นชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะ พี่ๆน้องๆก็ลองนำไปปรับใช้กับชิ้นงานต่างๆดูนะจ๊ะ ลายนี้ถักไม่ยากแล้วก็ใช้เวลาถักค่อนข้างเร็วนะจ๊ะพี่อ้อขอขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกท่านนะจ๊ะ ที่แวะเข้ามาเยี่ยมชม แล้วก็ติดตามให้กำลังใจกันมาโดยตลอดนะ อย่าลืมนะจ๊ะสำหรับพี่ๆน้องๆท่านใหม่ๆหลายๆท่านนะ หลังจากกดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะจ๊ะ เวลาพี่อ้อลงคลิปใหม่ๆ เดี๋ยวพวกเราจะได้เห็นคลิปใหม่ๆพร้อมๆกัน แล้วเจอกันคลิปถัดไปนะจ๊ะ สวัสดีจ้า